ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาทำคลิป Random Reading นะคะ คลิปนี้เนี่ยจะเอาอะไรดี อันนี้คือคิดสดเลยนะ ใครกันหน้าที่ อะไรดีวะ <laughs> ใครกันหน้าที่ อะไรเดีย แอบส่องคุณจนเอาคุณเก็บไปฝันเลยไหม <laughs> ก็ได้นะ ใครกันที่แบบว่า มาส่องเราจนแบบเก็บเราไปฝันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคือใครนะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้าง ใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวนะคะ เข้าไปดูรีวิวได้เลยที่ชุมชนกับแฟนเพจนะคะ ตอนนี้ลงรีวิวเยอะมาก แล้วก็คลาสเรียนด้วยนะคะ ที่แบบบี้รู้สึกประสบความสำเร็จมากนะคะ 21 วันลืมแฟนเก่านะคะ คนที่ยังอยู่กับสิ่งเดิมๆ พลังงานเดิมๆ เอาแฟนเก่าออกจากหัวไม่ได้นะคะ ซึมเศร้าเสียใจ มีความรักที่ไม่ดีโดยตลอด รู้สึกว่าอะไรคือการรักตัวเอง ช่วงนี้ร้องไห้บ่อยนอนไม่หลับอะไรเงี้ย ลองลงมาลงคอร์สนี้ดีดูทุยมาดูนะคะ ก็ดูรีวิวได้เลยนะคะ ขอบคุณลูกศิษย์ทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ไว้ใจบาร์บี้มาก แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลาสต่อไปคือคลาสยาเสน่ห์รักกูหลงกูนะคะ ใครที่ต้องรักกูหลงกูนะ <laughs> ใครที่อยากให้ใครรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่เนาะ แอบชอบใคร อยากให้แฟนเก่ากลับมา อยากให้เขารักเรา เพิ่มเสน่ห์กับตัวเองในหน้าที่การงานนะคะ ก็เรียนได้ แล้วก็ Romantic Angel กับพระพิฆเนศนะคะ อันนี้ก็ยังตีกันอยู่เนาะ ก็มาลงได้ในราคาพิเศษนะคะ ก่อนที่จะไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะ ก็ลองสอบถามกันได้นะ มา แต่ไพ่ยิปซีบาร์บี้ก็สอนนะคะ ตอนนี้เราก็จะช่องเราจะเน้นสอน กันไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใครกันที่แบบเอาคุณไปฝันถึงเลย เดี๋ยวดูซิว่าเป็นคนที่คุณรู้จักหรือเปล่า คนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนที่เขา เอ๊ะ เขาจะไม่แสดงออกนะเนี่ย The Fool เป็นคนเจ้าชู้อะ คนที่ ทำไมอะ คือเขาไม่โสดเหรอ เขาแสดงออกว่าเขาไม่ได้สนใจคุณเลย เลย เขาเก็บไปฝัน คือว่าพี่รู้สึกว่าคนนี้อาจจะมีแฟนแล้วนะ ถามว่าเจ้าชู้ไหมพี่ว่ามันไม่เจ้าชู้แต่ว่ามันเหมือนกับว่า เขามีครอบครัวมีแฟนแล้วอะคนที่มาส่องคุณน่ะ ที่เขาแบบคลั่งคุณเก็บคุณไปฝันน่ะ แล้วคือเขาแบบ จริงๆเขาชอบคุณมากนะคะน่าจะเป็นคนที่เคยเจอมาก่อนกันแล้ว เคยเจอมาก่อนแล้วรู้จักกันก่อนแล้วแบบรู้สึกถูกชะตาคุณมาก แบบ The Lover อะ The Lover มันคือความแบบไม่เข้าใจแบบทำไม นึกถึงเพลงทำไมต้องเธออะเมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึกแล้วกับเคลิ้มไป ทำไมต้องเธอคือเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะเขารู้สึกตกหลุมรักอะ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งตกหลุมรักรอบที่ลานมองที่ไรก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร คือเหมือนแบบ พี่รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เจอคุณเมื่อไหร่คือตกหลุมรักทุกครั้งเลย แบบน่าจะเป็นคนที่ชอบคุณมานานแล้ว แต่เหมือนแบบไม่เคยแสดงออกให้คุณรู้ไม่เคยพูดเลยไม่เคยบอกรักเลย อีกเพลงหนึ่งที่เข้ามาในหัวคือได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้มันชื่อเพลงสักวันหนึ่งนะคะ เพลงสักวันหนึ่งนะคะถ้าใครจะไปฟังเนาะพี่ก็จะแบบชอบนึกเรื่องเพลงเนาะสักวันหนึ่ง ตกหลุมรักรอบที่ร้านแล้วก็เพลง ทำไมต้องเธอนะคะไป search ดู จบจบคลิป <laughs> หยอกหยอกหยอกจริงๆจริงๆคือเขาแบบ ถ้าเขาเจอคุณน่ะเขารู้สึก แบบ ตกหลุมรักตลอดเลยนะหรือว่าแบบเขาส่องคุณเมื่อไหร่ก็คือแบบมีเสน่ห์จังเลยอะไรเงี้ย แต่เขาไม่เคยพูดไม่เคยแสดงออกเลยนะแล้วคุณคนนี้เขาจะ แสดงออกกับคุณแบบ คืออันนี้ในความคิดบี้นะบี้รู้สึกว่าคุณจะมีกลิ่นคุณจะมีกลิ่นมีเซนส์ว่าแบบ ไอคนนี้มันต้องคิดอะไรกับกูแน่เลยแต่แบบคุณจะไม่มั่นใจเลยไม่มั่นใจเลยแน่นอน คุณจะไม่มั่นใจเลยเพราะว่าเขาแบบ เขาเหมือนจะแสดงออกอะ อะไรอย่างเงี้ยมาจริงๆอะมา confirm กับไพ่ได้นะ มันมีหลายคนมากที่เป็นเคสมาปรึกษาพี่ส่วนตัวหลังไมค์ คนเนี้ยคือคุณพี่คะรู้สึกมีกลิ่นมากเลยค่ะว่าเขาชอบเราแต่แบบเฮ้ยแต่หนูแบบไม่อยากแบบคิดไปเองอะค่ะ คือนางอ่ะจะไม่เคยแสดงออกว่าชอบคุณเลย แต่คุณจะรู้สึกแบบมันเป็นเซนส์อะว่าแบบคนเนี้ยต้องคิดอะไรกับกูแน่เลย แต่นางแค่ไม่แสดงออก แล้วคือนางมีเจ้าของแล้วด้วยคนเนี้ย คือเขาจะทำตัวแบบ มาแบบแสะนิดนึงอะมาแบบขอให้ได้แบบ เขาจะมาไปไปเหมือนไบโพล่านะคะ เขาจะมีความแบบ มาส่องบ้างไม่ส่องบ้าง อะไรอย่างเงี้ย มาไลค์บ้างไม่ไลค์บ้าง มาแอลบ้างไม่แอลบ้าง มาไปไปของมันแบบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางคนน่ะไม่รู้ว่านางอ่ะมีเจ้าของแล้วก็มีนะ คือแบบ เอามาอีกแล้วสัมภเวสีทำคือพี่ปรึกษาผมวันนี้ทำไมถึงมาป่วนพี่เรา ทำให้พี่คันหัวนะคะ คือคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขามีเจ้าของแล้วอะไรเงี้ย คือเขาจะค่อนข้างวางตัวกับคุณนะ แต่คือเขาอ่ะ เขารู้สึกว่ากับคนอื่นเขาไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงนะ แต่กับตัวคุณนะเขา move on จากคุณไม่ได้เลย เขาจะต้องมีความรู้สึกแบบ ถ้าได้เจอได้อยู่ใกล้หรือได้เห็นหน้าคุณทีไร คือเขาจะจากที่แบบ คือถ้าเขาไม่เจอเขาไม่ส่องเขาจะไม่รู้สึก แล้วคนคนนี้จะพยายามไม่ส่องคุณ แต่เขาส่องทีไรคือเขาแบบโอ๊ยเก็บไปฝัน เก็บไปเพ้อ แต่เก็บไว้คนเดียวนะ ไม่เคยพูดความรู้สึก ที่มีให้กับคุณเลยนะคะ ประมาณนี้นะ ลองไปดูซิ บุคลิกเขาจะดูเป็นคนเงียบๆ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีพิษมีภัยอะไรเท่าไหร่นะคะ มาต่อค่ะ ใครเอาคุณไปเพ้อฝันนะคะ ว้าย ใครส่องคุณแล้วแบบไปเพ้อฝันใดๆ จริงๆว่าบี้ไม่ได้สับไพ่แนวนี้ในสำหรับนี้นะเนี่ย เขาลำบากใจด้วยนะ เขาเจ็บ เขาคิด เขาคือคนเก่าอะค่ะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แล้วก็แบบ โอ้โห ทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะ ดูแต่ละใบ 10 ดาบ 10 ไม้ 8 ดาบ The Tower 9 ดาบ โอ้โห คือเขาแบบอยากคุย อยากทัก อยากสานความ คือเหมือนคนที่แบบ เหมือนคนที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง คุณกับเขาน่าจะไม่ได้คุยกัน นี่ไง The Lover คือรักนะ แต่ไม่รู้จะแสดงออกยังไง และด้วยความที่เขามีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วด้วย หรือตัวคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่มีแฟนแล้วก็ได้นะคะ เขาเลยรู้สึกว่าหนทางของเราสองคนนะมันยากเหลือเกิน และเขาก็ไม่ใช่คนที่จะจีบใครก่อนด้วยนะ เขาเป็นคนที่ ไม่รู้จักวิธีการจีบคนก่อนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เขาไม่อยากเดือดร้อนด้วย The Tower ขึ้นมา2ใบนะคะ เขาอาจจะเป็นคนเก่าที่เป็นคนคุยเก่า แฟนเก่านะคะ เพื่อนเก่า ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาไปผีผลามหรืออะไรแบบนี้ มันอาจจะมีปัญหาได้นะคะ หนึ่งคือคุณอาจจะ ทะเลาะกับแฟนหรือว่าตัวเขาอาจจะทะเลาะกับแฟนหรือความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะพัฒนาไปมากกว่านี้นะคะเพราะเขากลัวว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะแตกนะคะเหมือนมันจะมองหน้ากันไม่ติดคือตอนเนี้ยถ้าเราสองคนไม่ได้คบกันก็คือไม่มีวันเลิกกันแต่ถ้าสมมติว่าเราคบกันเมื่อไหร่เนี่ยก็จะกลายเป็นแบบเราอาจจะมีวันเลิกกันก็ได้คือเขากลัวตรงจุดนี้นะคะเขารู้สึกเขาก็มีความสุขอะ นึกถึงเพลงอีกเพลงหนึ่งแอบรักนะคะจะเป็นคนเดียวที่ไม่บอกรักเธอไม่ขอให้เธอต้องมาบอกรักกันของราบานูนนะคะคือบี้มีความรู้สึกว่าเขาชอบคุณแต่เขารู้สึกว่า อีกอันนี้คือเซนส์ของบี้เลยนะเขารู้สึกว่าเขาเอาคุณไม่อยู่นะคะคือแบบเขาบอกว่าไลฟ์สไตล์หรือว่าทัศนคตินิสัยคือคนเราอ่ะมันชอบได้แต่ว่า มันต้องดูความเป็นไปได้ด้วยนะคะเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยไลฟ์สไตล์อาจจะคนละแบบกันเลยอะไรเงี้ยอย่างเช่นนะคะบี้ยกตัวอย่างตัวเองได้ไหม อย่างเช่นคนที่จะเข้ามาชอบบี้หรือเข้ามาจีบบี้เงี้ย คือเขาก็ต้องรู้ nature ของบี้อยู่แล้วว่าบี้เป็นคน friendly แล้วก็เป็นคนที่ มีคนเข้าหาเยอะนะคะด้วยหน้าที่การงานด้วยทำให้เราต้องติดต่อคนนั้นคนนี้เยอะแล้วก็อะไรแบบนี้นะคะ เขาสมมุตินะอะถ้าเขาคนนั้นเนี่ยจะมาจำรู้สึกกับบี้เนี่ยเขาอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยเขาเป็นคนชอบผู้หญิงที่เงียบๆเรียบร้อยหรือว่าคือเขาอาจจะเป็นคนขี้หึงมากอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็อาจจะมองมาที่ตัวเราแล้วรู้สึกว่าเราอะ friendly เกินหรือว่าด้วยหน้าที่การงานแล้วเนี่ยคนต้องเข้าหาเราเยอะแน่เลยก็เลยแบบ ไม่อยากปสดหรือไม่อยากประสาทแดกอะเอาง่ายๆเถอะก็เลยรู้สึกว่าแบบ โอเคชอบนะถามว่าชอบอะชอบนะแต่ถ้าจะให้มาเป็นแฟนเราอะ เขาอาจจะ handle สิ่งนี้หรือเขาอาจจะรับในตัวตนในหน้าที่การงานของเราไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย คนคนนั้นก็เหมือนกันเขาอาจจะมีความแบบ รู้สึกเหมือนเขา handle คุณไม่ได้อะเหมือนเขาแบบเอาคุณไม่อยู่อะแล้วทีนี้แบบ ถ้าคบกันน่ะมันอาจจะต้องเลิกอะคือเหมือนเขาไม่เห็น potential ว่าเราจะไปกันได้อะไรเงี้ยด้วยความที่แบบเขาเป็นคนแบบนี้อีกแบบนึงคุณก็เป็นอีกแบบนึงอะไรประมาณนี้นะคะเขาเลยรู้สึกว่าแบบ เพลงแอบรักเลยก็คือแบบแค่เนี้ยก็พอแล้วอะไรเงี้ยนะคะก็เหมาะสมแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ในใจก็เหมือนแบบ มันอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยก็ด้วยนะคะประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวไปดูว่าเขาเอาคุณเก็บไปฝันหรือเปล่าแล้วก็ฝันถึงเรื่องอะไรนะคะ แอบเผือกแอบเผือก เขาเอาคุณเก็บไปฝันไหม ใช่ <laughs> ใช่เขาเอาคุณเก็บไปฝัน ฝันว่า เขาน่าจะเสียดายคุณแน่เลยคุณน่าจะเป็นคนที่เคยคุยกับเขามาก่อน ใช่ เขาฝันถึงเรื่อง <laughs> มันมีเรื่อง18บวกอะ จริงๆจริงๆเพราะว่าคุณมีเสน่ห์มาก เขาฝันเรื่อง18บวกแล้วก็เสน่ห์ของคุณ เขาฝันว่าเรา แบบได้ใช้เวลาร่วมกันแต่เขาไม่ได้นึกถึงเรื่องของการแบบมีคอมมิตเมนต์นะ ถ้าเราได้แอบแซบกันอะไรประมาณเนี้ยคือเขาฝันว่า ถ้าคุณกับเขาได้รู้จัก แบบ I thinking about like ไพ่ที่มัน get to know each other อะแบบ รู้จักกันมากขึ้นคือเขาเหมือนแบบ as if แบบว่าถ้าฉันได้ไปกินข้าวกับเธอมันจะเป็นยังไงนะถ้าฉันได้ไปดูหนังกับเธอมันจะเป็นยังไงนะถ้าฉันได้ something กับเธอจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยเหมือนเขาแบบเอาไปเก็บไปฝัน ในเชิงแบบถ้าเราได้ spend time ด้วยกันใช้เวลาร่วมกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ไปถึงเรื่อง18บวก15บวกอะไรไปได้หมดเลยนะคะประมาณนี้เลย แล้วก็ how often นะคะ how often แบบเขาฝันถึงคุณบ่อยไหม นึกถึงคุณบ่อยหรือเปล่าแต่เท่าที่บาร์บี้รู้สึก น่าจะไม่เคยหายไปอาจจะไม่ได้บ่อยมากแต่ก็ไม่เคยหายไป ก็ไม่ได้บ่อยถึงขั้นแบบตลอดเวลาแต่ก็ไม่เคยหายไปอย่างที่บาร์บี้บอกนะ บางครั้งเหมือนจะแบบไม่รู้สึกอะไรแล้วแต่ว่าบี้รู้สึกว่ามันน่าจะมีฟีดโซเชียลคุณกับเขาอาจจะมีโซเชียลมีเดียหรือว่าเขาพยายามที่จะไม่ส่องคุณแต่ท้ายที่สุดเหมือนคุณก็เข้ามาอีกแล้วอ่ะ บาร์บี้ให้ประมาณสัก3เดือนครั้ง6เดือนครั้ง ไม่เกิน 3-6 เดือนประมาณเนี้ยไม่เคยปีหนึ่งสัก4ครั้งอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ often ทุกเดือนแต่ประมาณแบบไม่เกิน3เดือนนะมันก็ต้องฝันถึงนึกถึงอีกแล้วอะหรือเข้าไปส่องอีกแล้วอะไรเงี้ย แล้วเขาเองก็ไม่ชอบด้วยนะที่จะรู้สึกแบบนี้อะ เหมือนเขาแบบรู้สึกแย่กับคนของเขาถ้าเขามีแฟนแล้วคือเขารู้สึกแย่กับคนของเขาเนาะแต่เขาไม่มีเขาก็เลยรู้สึกอึดอัดเหมือนกันเพราะคุณอาจจะมีแฟนแล้วอะไรประมาณเนี้ยเขาจะทำยังไงต่อคะเขาคิดเอางี้ดีกว่าเขาคงไม่ทำอะไรหรอกเท่าที่บี้ดูนะเขาคิดจะทำยังไงต่อกับเราดีกว่า เอาความคิดเขานะคะ ยังเดินเขาไม่คิดเขาจะเก็บเรื่องเนี้ยเอาไว้เป็นความลับที่สุด เขาสิ่งที่เขาคิดก็คือเขาคิดว่าสักวันหนึ่งอ่ะเขาคงจะ ดีขึ้นนะคะในอาการของเขาที่เขาคิดถึงคุณรักคุณอะไรอย่างเงี้ยคือเขาคิดว่าวันหนึ่งเขาจะดีขึ้นแต่มันไม่ดีขึ้นเลย เขาไม่ได้คิดที่จะทำอะไร กับความสัมพันธ์นี้เพราะว่าถ้าให้เลือกเขาจะเลือกความถูกต้องนะคะ ถ้าให้เลือกเขาจะเลือกความถูกต้องอย่างเช่นถ้าเขามีแฟนแล้วเขาก็ต้องคบกับแฟนอยู่อ่ะคือเขาไม่คิดที่จะแบบเลิกกับแฟนหรือว่าอะไรแบบนี้คือเขาไม่ได้คิดแบบนี้แต่ว่า เขาคิดที่จะลืมมากกว่านะคะมากกว่าจำอะไรเงี้ยถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วเขาก็ไม่คิดที่จะแย่งอะไรเงี้ยเขาก็คิดว่าแบบ เดี๋ยววันนึงมันก็ลืมแหละมันเป็นแค่แบบความรู้สึกแหละอะไรประมาณนี้เหมือนคนที่ปฏิเสธ ความรู้สึกอะ นึกถึงเพลงอีกแล้ว เพลงเยอะมากเพลงอะไรนะของนนทนนท์น่ะ อะไรวะ เจ็บที่ยังรู้สึกเจ็บที่ยังเสียใจเจ็บที่ยังรักยังรอแต่เธอเจ็บที่ยังรู้สึกนะคะ คือเหมือนแบบ เหมือนเขารู้สึกว่าเขาจะ move on ได้แล้วแต่แบบสุดท้าย move on ไม่ได้อีกเพลงนึงอีกวันนี้เพลงเยอะมาก ยอมตั้งแต่หน้าประตูยอมตั้งแต่หน้าประตูนะคะเพลงนี้จะยุค90นิดนึง ประมาณนี้นะคะ คือเหมือนแบบอารมณ์แบบตอนที่ไม่เจอคุณตอนที่ไม่ได้อะไรกับคุณอะคือเขาก็คิดว่าเขาลืมคุณได้แต่พอถ้าเขาได้เจอหน้าคุณถ้าคุณเท็กซ์ไปหาเขาหรือคุณทักไปแค่นิดเดียวอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเกี่ยวกับคุณหรือ remind of you อะแบบว่านึกถึงทำให้นึกถึงคุณอะ คือต่อให้เขาพยายามลืมคุณเท่าไหร่มันก็จะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขานึกถึงคุณและสิ่งสิ่งนั้นอะมัน remind เขาหรือมันทำให้เขารู้สึกว่า เขาไม่เคยลืมคุณเลยแล้วก็นึกถึงอีกเพลงหนึ่งไม่รู้เมื่อกี้บาร์บี้พูดไปหรือยังความคิดนะคะของสแตมวันนี้เพลงเยอะมาก ลองไปฟังดูนะคะมันน่าจะตรงกับ หลายๆคนนะคะ เดี๋ยวไปดูลัคนาราศีนะคะที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้ ไม่เขาก็คุณนะเนาะ ราศีกรกฎ ราศีกุมราศีพิจิกราศีเมษ กุมเมษกรกฎพิจิกค่ะ Romantic Angel ค่ะนางฟ้า โอ้โหวันนี้นางฟ้าตื่นเต้นหรอหรือไง ว้าวนางฟ้าตกมาเยอะมาก Let's go of control issue ค่ะ ทำอะไรไม่ได้ นึกถึงอีกแล้วอีกเพลงแล้วขอโทษนะทุกคนวันนี้บี้แบบ นึกถึงเพลงเยอะมากทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ ชื่อเพลงทำไม่ได้ทำทุยทำได้เพียงนะคะ alert ป้าวันนี้ alert เนาะ ที่มันบอกว่าพูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ 24 hour แน่เลยเพลงนี้ Release Your Ex เห็นไหมเป็นคนเก่าจริงด้วย Financial and Career นะคะ Religious Factor Financial and Career คือทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณหรือคุณคิดถึงเขาอะจะก้มหน้าก้มตาทำแต่งาน เพื่อที่จะได้ลืมนะคะ แล้วก็ religious factor คือคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องของศาสนาวัฒนธรรม ชาติกำเนิดหรือความแตกต่างกันมากๆ คืออย่างที่บอกไงคะว่ามันดูไปกันไม่ได้อะนะคะ แต่ว่าก็รักกันมากนะคะ แล้วก็ forgive and learning นะคะ มันก็เป็นบทเรียนที่ทำให้คุณต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการให้อภัย แล้วก็เรียนรู้อะค่ะ เรียนรู้มันนะคะ คือเหมือนเข้ามาเพื่อน่าจะเป็นคู่ soulmate ด้วยแหละนะคะ เพื่อเข้ามาให้ได้เรียนรู้ เพราะว่าเมื่อกี้ขึ้น Two of Cups นะคะ ก็มีโอกาสเป็น soulmate แต่มันไม่ได้ชัดขนาดนั้น ขอดูข้อความหน่อยนะคะ ที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไร หรือคุณอยากจะบอกกับเขา รู้ไหมใจเราตรงกัน เห็นไหม คุณและเขาอาจจะไม่เคยพูดกัน แต่ว่าคืออย่างที่บอกค่ะว่าใจคุณกับเขาอะมันตรงกันนะ อยากให้รู้ว่าฉันแคร์นะ อาจจะไม่แสดงออกแต่ว่าอยากให้รู้นะคะ นึกถึงเพลงอีกแล้วอะขอโทษนะวันนี้แบบนึกถึงเพลงเยอะมาก อยากให้รู้ว่ารักเธอ ชื่อเพลงว่าอยากให้รู้ว่ารักเธอนะคะ ประมาณนี้เลย เหมือนแบบรักกันนะ แต่ว่าไม่เคยแสดงออก ไม่เคยพูดออกไป ฉันเห็นความดีในตัวของเธอนะคะ เชื่อว่าทุกอย่างจะลงเอยอย่างดีนะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายจะให้ฉันทำยังไง ฉันสับสนเหลือเกินค่ะ เดี๋ยวเรามาดู Pendulum นะคะ Pendulum บี้จะบอกว่า Pendulum เข้าแล้วนะคะ ตอนนี้เดือนนี้เป็นเดือนแรกที่ เรา เขาเรียกว่าอะไรอะ pre-order นะคะ ก็มีลูกศิษย์ pre-order เข้ามานะคะ ใครที่อยากได้ จริงๆ Rose Quartz เนี่ยนะคะ ที่บาร์บี้บูชาเนาะสีชมพูเนี่ย สามารถนำไปบูชาเพื่อที่จะส่งเสริมในเรื่องของเสน่ห์นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ อันนี้เป็นสีนี้นะ เดี๋ยวของมาถึงบี้ปุ๊บเนี่ย ปลุกเสกให้ด้วยนะคะ ปลุกเสกให้ด้วย ถ้าเกิดว่ามาจากอาจารย์บี้เนาะ ก็จะปลุกเสกแล้วก็จะสอนวิธีการใช้น้องได้นะคะ น้องเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้าง นอกจากบูชาได้แล้วเนี่ย สีต่างๆของน้องเดี๋ยวบาร์บี้จะชี้แจงอีกทีหนึ่งนะคะ ของน้องแองเจิลเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะคะ จะเป็น rose quartz ก็คือจะช่วยในเรื่องของการประสบความสำเร็จเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเสน่ห์นะคะ คนที่บูชาน้องเนี่ยก็จะมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบ เหมือนใช้เสน่ห์ในการเหมาะกับคลาสยาเสน่ห์มากเลยอะใช้เสน่ห์ในการดึงดูดเงินอะไรอย่างเงี้ยบาร์บี้ก็จะบูชาน้อง จริงๆบาร์บี้บูชาน้องแค่องค์เดียวหมายถึง คนเดียวหรือเปล่าบี้ก็เรียกน้องว่าคนเนอะชื่อน้องแองเจิลนะคะ เดี๋ยวบาร์บี้จะเอาตัวอย่างมาให้ทุกคนดูนะว่าลักษณะน้องเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหิน rose quartz เนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ยบี้จะไม่บูชาเพิ่มแล้ว เพราะว่าบี้มีน้องแล้วนะคะบี้ไม่อยากบูชาทับกันนะคะ เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่า ในสิ่งที่ลูกศิษย์บูชาเนี่ยที่ pre-order มานะคะ เดี๋ยวของถึงบี้แล้วบี้จะให้ดูเนาะอันนี้เป็นเดือนแรกที่บี้จะให้บูชาเนาะ ถ้าของถึงมือบี้บี้จะโชว์ให้ดูเนาะว่า ลักษณะนะคะ pendulum ที่จะให้ดูเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แต่อันนี้เป็น rose quartz เกี่ยวกับความรักนะคะบี้ก็จะมาดิ่งเกี่ยวกับเรื่องความรักเนาะ นอกจากบูชาทำให้เราประสบความสำเร็จหรือว่ามีเสน่ห์แล้วเนี่ยยังสามารถทำนายด้วยนะคะ อันนี้เป็นข้อดีของน้อง pendulum เนาะแล้วก็แม่นยำมากนะคะ แต่ว่าน้องอาจจะไม่ได้ลง detail ได้เท่าไพ่ยิปซีก็คือน้องจะตอบคำถามว่าใช่ไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เกี่ยวกับความรักโดยตรงเนอะสีชมพูนี้นะคะ อ่ะคำถามใช่ไม่ใช่คุณสามารถถามเป็นรายชื่อได้นะคะ ว่าใช่คนคนนั้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ จูนจิตกับอาจารย์นะคะ อันนี้อาจารย์แขว่งเองนะ อันนี้แบบไม่ได้แรนดอมนะคะ แขว่งเองจริงนะ ใช้พลังงานตัวเองล้วนๆเลยค่ะ ใช่ไหมคะ ถ้าใช่ซ้ายขวา ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ เดี๋ยวก่อน ทำสมาธิก่อน ถ้าใช่ซ้ายขวา ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ ไม่ตอบว่ะ ถ้าใช่ซ้ายขวา ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ ไม่ตอบ ผิดคนเหรอ ตอนนี้บี้ตั้งจิต ส่วนมากเวลา random reading บี้ก็จะตั้งจิตว่าใช่คนนี้หรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ แสดงว่าไม่ตอบ อ่ะ เปลี่ยนคนก็ได้ ลองเปลี่ยนคนสิ ถ้าใช่ซ้ายขวา ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ เฮ้ย น้องขยับว่ะ ถ้าใช่ซ้ายขวา ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ คำตอบคือใช่นะคะ คำถามที่สอง ไม่รู้ว่าพลังงานจิตเราจูนกันหรือเปล่า แต่แบบ คือบี้เปลี่ยนอะบี้ยอมรับว่าบี้ตั้งจิตเป็นคนๆเพราะว่าบี้ก็สงสัยเหมือนกันนะคะว่าใคร แล้วทีนี้ตอนแรกอะ บี้ตั้งจิตถึงคนคนนึงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เนื้อหาของเรื่องที่ Random Reading อะมันตรงกับคนคนหนึ่งแต่พอดีว่าน้องไม่ตอบแสดงว่าอาจจะไม่ใช่นะคะ แล้วก็บี้ก็เปลี่ยนคนตั้งเนื้อหาอีกคนนึงเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าราศีลัคนามันตรงนะคะ สุดท้ายน้องก็ตอบว่าใช่นะคะโอเคนะคะทุกคนใช่ในคำถามที่2นะคะ โอเคใครที่อยากรับน้องไปบูชาเดี๋ยวว่าบี้จะลงดีเทลอีกทีหนึ่งตอนได้น้องมากับมือนะคะ อันเนี้ยจะเป็นบูชาเกี่ยวกับเรื่องความรักโดยตรงนะคะ ทำให้เรามีเสน่ห์บาร์บี้ก็จะแขวนน้องเขาแล้วก็นอนกับน้องเขาตลอดเดี๋ยวบาร์บี้จะบอกวิธีใช้อีกทีหนึ่งนะคะนอกจากบูชาแล้วยัง ทำนายได้ด้วยนะคะ โอเคนะคะเราไว้เจอกันนะคะทุกคนใครที่อยากซื้อของหรืออยากเรียนคลาสไหนหรืออยากปรึกษาอะไรนะคะแอดไลน์มาได้เลยนะคะยินดีให้บริการแน่นอนนะคะแล้วก็รับรอง confirm นะคะเราชำนาญเรื่องรักสามเศร้าเราชำนาญเรื่องแฟนเก่าแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือตอบตรงประเด็น 100% เคลมเลยว่าชัดเจนที่สุดในประเทศไทยนะคะ สามารถดูรีวิวได้ค่ะแล้วไว้เจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ